สวัสดีค่ะ student ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ teacher ในวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งนะคะ และก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน ให้ student ฝึกอ่าน conversation กันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go.
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ต่อไปเราจะไปลับสมองกันนะคะ ให้ student เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Kahoot ตามลิงก์ที่ teacher ได้ส่งไว้ให้เลยนะคะ Number one ทำไมคนในปัจจุบันจึงไม่จำเป็นต้องตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำกอไก่ เพราะแหล่งน้ำลดน้อยลงมาก ขอไข่ เพราะน้ำในแม่น้ำเน่าเสียมาก คอควาย เพราะมีน้ำประปาใช้ ไม่ต้องใช้น้ำจากแม่น้ำ Student คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คำตอบก็คือคอควายนั่นเองค่ะ เพราะในปัจจุบันนะคะ เรามีน้ำประปาใช้ เราจึงไม่จำเป็นจะต้องตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำค่ะ Number 2 วิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปเพราะสาเหตุใด กอไก่ บ้านเมืองมีความเจริญมากขึ้น ขอไข่ นิสัยของคนเปลี่ยนไป คอควาย บ้านเมืองมีความเจริญน้อยลง Student คิดว่าข้อนี้จะตอบอะไรคะ Very good ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ บ้านเมืองมีความเจริญมากขึ้นนั่นเองค่ะ Number 3 การดำเนินชีวิตของคนในอดีต มีลักษณะอย่างไร กอไก่ ต่างคนต่างอยู่ ขอไข่ ช่วยเหลือกันทำงาน คอควาย มีความรีบเร่งกันตลอดเวลา Student คิดว่าการดำเนินชีวิตของคนในอดีตจะเป็นเช่นไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ คนในอดีตจะช่วยเหลือกันทำงานค่ะ Number 4 การเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ในข้อใดถูกต้อง กอไก่ จากการใช้โทรศัพท์มาเป็นโทรเลข ขอไข่ จากการซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาทอใส่เอง คอควาย จากอาชีพเพาะปลูกมาทำงานในโรงงาน Student คิดว่าข้อไหนคะ ที่เปลี่ยนจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ เปลี่ยนจากอาชีพเพาะปลูกนะคะ มาทำงานในโรงงานค่ะ Number 5 ความเจริญของบ้านเมืองทำให้มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น คืออาชีพใด กอไก่ ชาวนา ขอไข่ ชาวสวน คอควาย ช่างซ่อมรถยนต์ เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ช่างซ่อมรถยนต์นั่นเองค่ะ และ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลง ที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ เราไปดูพร้อมกันนะคะ student ว่าชุมชนที่เปลี่ยนไป มีผลกระทบด้านใดบ้างค่ะ การเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะคะ ก่อให้เกิดทั้งผลดีและผลเสียต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลดีที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เช่น การศึกษาของประชาชนสูงขึ้นค่ะ การให้บริการด้านสาธารณสุขดีขึ้น เศรษฐกิจเกิดการขยายตัว มีการติดต่อสื่อสารและการคมนาคมที่สะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะ ต่อไปเราไปดูผลเสียที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะคะ เช่น สภาพแวดล้อมในชุมชนเสื่อมโทรมลง เกิดชุมชนแออัด มีค่าครองชีพที่สูงขึ้น ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและชุมชนลดลงค่ะ ให้ student นะคะ หยิบหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 39 ค่ะ Open your book on page 39 และให้ student นะคะ เตรียมอุปกรณ์สำหรับวงวาดไฮไลท์ด้วยนะคะ เราไปเริ่มสรุปเนื้อหาและไฮไลท์ข้อความที่สำคัญไปพร้อมๆกันนะคะ ให้ student นะคะ ไฮไลท์ที่คำว่า การเปลี่ยนแปลงของชุมชน ก่อให้เกิดผลดีและผลเสียต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ และ student ก็อาจจะทำสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อให้การจดจำที่ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เช่นตัวอย่างที่ teacher ขึ้นให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ student บทเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป teacher มีกิจกรรมสนุกๆให้ student ได้ทำกันค่ะ ให้ student นะคะทำกิจกรรมในแอปพลิเคชัน Kahoot ค่ะ โดยให้บอกว่า รูปที่กำลังขึ้นอยู่นะคะ เป็นผลดีหรือผลเสียที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ ขอให้ student ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ